สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยุ้ย ญาติเยอะไม่เสียแรงที่เลือกข้างรัวคอมเมนต์เฟซบุ๊กณวัฒน์จัดเต็มด่ากราดไม่สนหน้าไหนหลังออกจากโรงพยาบาลจากกรณีที่โรงพยาบาลปิยเวชได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโซเชียลโดยยืนยันว่าณวัฒน์ อิสระไกรศีลมีอาการดีขึ้นมากแม้ไม่ 100% แต่แพทย์ลงความเห็นว่าสามารถไปรักษาต่อที่ hospital หรือบ้านได้เพื่อสละเตียงให้ผู้ป่วยอาการหนักต่อไปอีกทั้งยังได้แจ้งข่าวลือที่ระบุว่าณวัฒน์หนีออกจากโรงพยาบาลตอนตี 4ไม่เป็นความจริงเพราะอีกฝ่ายได้โทรศัพท์มาขอกลับเองและในเวลาต่อมาณวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเผยความจริงว่าตนเองไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลแบบปกติแต่เป็นคนหนีออกจากโรงพยาบาลมาเองตอนตี 4:47 นาทีวันที่ 23 กรกฎาคมซึ่งเจ้าตัวบอกว่าได้ถ่ายวิดีโอตอนหนีออกมาไว้หมดแล้วซึ่งที่หนีออกมาเพราะรู้สึกว่าโรงพยาบาลมีอะไรแปลกๆและทราบว่ามีการแอบติดกล้องวงจรปิดพร้อมทั้งเผยถึงคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นว่าเป็นการละเมิดแต่คลิปเสียงยังมีเวอร์ชั่นเต็มกว่านี้อีกและล่าสุดยุ้ย ญาติเยอะไม่เสียแรงที่เลือกข้างรัวคอมเมนต์เฟซบุ๊กณวัฒน์จัดเต็มด่ากราดหลังออกจากโรงพยาบาลโดยงานนี้ช่วงหนึ่งในไลฟ์สดของณวัฒน์นักร้องลูกทุ่งยุ้ย ญาติเยอะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าหนูรักพี่ณวัฒน์เห็นด้วยที่สุดรักนั่นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ